อันนี้เป็นของฝากนะคะ พี่อ้อยกลับมาถึงบ้านของเขามารออยู่ที่บ้านแล้วนะคะ น้องนกนภวรรณนะคะ ส่งมาให้พี่อ้อยเนาะ ก็พี่อ้อยขอบคุณน้องนกมากๆเลยนะคะ เขาบอกหนูเก็บมะม่วงแล้วหนูจะส่งให้พี่ พี่อ้อยกลับวันไหน ก็เลยบอกว่าพี่กำลังจะกลับเนาะอีกพรุ่งนี้พี่จะกลับแล้วอะไรเงี้ยก็เลยส่งมานะคะ <laughs> วางอย่างนี้เลยเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องนกมากๆเลย ที่ส่งมะม่วงมาให้พี่อ้อยเนาะ ก็ ทานแบบเหลืองกำลังเนื้อเหลืองๆนะคะ น่าจะอร่อยนะคะ ขอบคุณมากๆ ก็พี่อ้อยกลับมาคราวนี้ก็มาสั่งยาล็อตใหม่นะคะ ยาล็อตใหม่พี่อ้อยก็ แพงนะคะ เพราะว่ายาที่เคยฉีดอยู่คือ 10,000 โดสนะคะ 10,000 ยูนิตนะคะ หรือ 10,000 โดสนะคะ ที่ฉีดอยู่ตอนนั้นนะคะ คือเข็มละ 1,200 กว่าบาทนะคะ เกือบ 1,300 เนาะ ตอนนี้ผลเลือดพี่อ้อยไม่โอเคนะคะ ยังไม่โอเคเนาะ คุณหมอก็เลยต้องปรับยานะคะ เพิ่มเป็น 40,000 โดสนะคะ พอ 40,000 โดสปุ๊บ ต่อราคาต่อเข็มนะคะ ก็อยู่ประมาณ 5,000 เศษๆนะคะ 5,000 นิดหน่อยเนาะ ก็แต่คุณหมอให้ฉีด 10 วัน 1 เข็มนะคะ ก็คือแพงกว่าเก่าเนาะ เพราะปกติพี่อ้อยฉีดอยู่ 1,000 กว่านะคะ ประมาณ 1,200 1,300 เนาะ ก็จะอาทิตย์ละ 2 เข็ม ตอนนี้ก็เพิ่มเป็น 10 วันเข็มนะคะ แต่ตัวยาเพิ่มความเข้มข้นมากขึ้นไปอีกนะคะ จาก 10,000 เป็น 40,000 นะคะ แล้วก็ ราคาต่อเข็มก็อยู่ที่ 5,000 นิดๆนะคะ ก็แพงขึ้นนะคะ ก็คุณหมอให้ลองดูสัก 2 เดือนนะคะ ว่าจะดีขึ้นไหม ถ้าดีขึ้นคุณหมออาจจะพิจารณาอีกทีหนึ่งว่าจะเพิ่มยาหรือว่าจะลดยายังไงนะคะ แต่ว่าในราคา 1 เข็ม 40,000 โดสเนี่ยก็คงจะต้องฉีดราคา 40,000 โดสไป ต่อนะคะ ฉีดปริมาณนี้ต่ออาจจะลดเข็มยาเนาะ ก็คุณหมอบอกว่าอาจจะต้องฉีดตลอดนะคะ ก็ต้องดูอีกทีนึงเนาะว่าจะยังไง ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกับพี่อ้อยเนาะ ก็ พักนี้พี่อ้อยยังลงคลิปน้อยอยู่นะคะ ยังไงก็ พี่อ้อยก็ฝากช่องหลานชายด้วยนะคะ พี่อ้อยลงคลิปของหลานไว้ใต้ช่องนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ